สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี เพชรยนต์ครับ ช่อง channel ของเพชรยนต์ครับ อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเดิมครับ ตี๋เพชรยนต์ครับ ในช่อง channel ของเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้นะครับ ตี๋จะมาอัปเดตสต็อก TOYOTA ALTIS นะครับ มีทุกรุ่นทุกโฉมให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เลือกกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ราคา สองแสน บาทขึ้นมาเลยนะครับ ก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เริ่มต้นที่คันแรกนะครับ เป็นโฉม TOYOTA ALTIS นะครับ หน้าแบนนะครับ หรือเราเรียกว่า Gen สองกันนั่นเองนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยนะลูกค้ารถปี สิบสอง นะครับ ราคาเร้าใจแน่นอนนะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เป็นที่ต้องการในตลาดหาก เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ล่างได้เลยนะครับ ผมจะให้ดู detail รายละเอียดคร่าวๆนะครับ รถคันนี้นะครับปี สิบสอง นะลูกค้า หนึ่งจุดแปด จี นะครับ สวยๆนะครับ ดูไฟหน้านะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนเข้ามา ดูนะครับ รถเป็นรถสีขาวนะลูกค้าปี สิบสอง นะครับ สภาพกิ๊บๆนะครับผม รถรับประกันให้ว่าไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เล่มชำรุดสูญหายไม่มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในปึ๊บ ภายในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆเลยนะครับ เบาะนะครับ ดูลูกค้าไม่มีสภาพเก่า ไม่มีสภาพเหลือง ไม่มีสภาพขาดปะเย็ดมาไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าดูแลรายละเอียดให้ทุกท่านอย่างเต็มที่เลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ รถปี สิบสอง นะลูกค้าต้องบอกเลยว่าให้ option มาค่อนข้างจัดเต็มแน่นอนนะ กระจกพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างขวางครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ รถแทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรผ่านการใช้งานมาเยอะเลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ หากถูกใจท่านใดนะครับ ที่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรารับจัดไฟแนนซ์นะพี่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวฝาท้ายให้ดูด้วยที่เก็บสัมภาระนะครับ นี่ดูโคราติสนะลูกค้าไฟเป็นไฟกลมแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึงนะครับเปิดให้ดูที่เก็บสัมภาระนะครับ รถปี สิบสอง นะลูกค้า นี่ สวยๆเลยนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางครับอ่าถ้าเกิดว่าคิดก็คิดแบบใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ย น่าจะได้ประมาณ สองถึงสาม ลูกนะครับ ดูสวยๆนะครับ ช่วงท้ายนะครับ ซีลเดิมทางมะพร้าวเดิมจากโรงงานนะครับ ชุดยางอะไหล่แม่แรงนะครับ อยู่ครบนะครับเปิดอัลติสมาร้อยคันนะครับ จะต้องเป็นซีลอย่างเงี้ยร้อยคันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเดียวกับรถนั่นแสดงว่ารถถูกชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับ ของเราไม่มีแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ นี่คือเป็นโฉมแรกนะครับ คือโฉม Gen สองนะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่าโฉมหน้าแบนนั่นเองครับสำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูโฉมที่ขยับจากโฉมนี้เป็นโฉมที่สามนะครับว่าจะสวยกว่าโฉมนี้แค่ไหนนะครับ แล้วก็จะน่าขับหรือน่าลองใช้นะครับผม เดี๋ยวดูกันเลย คันนี้นะครับเป็น TOYOTA ALTIS นะลูกค้ารถโฉม ปี สองพันสิบสี่ คือเป็น gen ที่ สาม นั่นเองนะครับ ก็จะขยับขึ้นมาจะเปลี่ยน ตัวกระจังหน้าไฟหน้าคือเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ลูกค้าลองดูนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีน้ำตาลครับรถปี สิบสี่ นะลูกค้าราคาเสนอขายที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้พิเศษให้ลูกค้าทุกท่านได้ส่วนลดเพิ่มอีกหนึ่งบาทด้วยนะครับใครเห็นคลิปนี้นะครับแล้วก็จองเข้ามานะครับรับส่วนลดไปเลยอีก หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะครับ ดูนะครับด้านข้างนะครับสวยๆนะครับสีน้ำตาลนะลูกค้าสีเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับรถแทบไม่ทำอะไรเกี่ยวกับสีมาเลยนะครับดูช่วงรอยต่อนะครับยางได้เป็นยางปี สิบเก้า นะครับยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับแทบไม่มีรอยขีดข่วนใดทั้งสิ้นนะครับค่อนข้างสวยงามเลยกระจกเดิมโตโยต้าด้วยนะครับกระจกเดิมโตโยต้าเดี๋ยวเปิดดูภายในนะครับ ปึ๊บนี่ภายในคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นกันนะครับเบาะหนังสีเบจนะครับรถ เบาะสวยๆนะครับคันนี้ ดูนะครับไม่มีรอยคราบเปื้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าเนี่ยเราจะสปาให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งเพราะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับ นี่สวยๆนะครับระบบคอนโซลนะครับ ไม่มีเลอะไม่มี คันนี้รู้สึกว่าจะได้จอมาด้วยนะครับแต่จอเนี่ยเจ้าของเก่าเขาจะขอคืนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นจอปกติให้ลูกค้านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูห้องผู้โดยสารด้านนี้นะครับก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับเดี๋ยวผมเข้ามานั่งให้ดู ปึ๊บ นี่นะครับผมนะครับลูกค้าสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหนักแปดสิบนะครับก็ค่อนข้างนั่งได้โอเคขาเหลือพื้นที่เยอะนะครับเพดานก็ไม่ได้ชิดหัวจนเกินไปนะครับเพราะว่าสรีระของผมค่อนข้างใหญ่นะครับก็ ใครที่มีครอบครัวขนาดไม่ใหญ่มากหรือว่าครอบครัวแบบไปเที่ยวสัก สามสี่ คนเนี่ยสบายมากนะครับ เดี๋ยวเปิดนะครับฝาท้ายให้ดูนะครับที่เก็บสัมภาระ ปึ๊บ นี่ สิ่งที่แตกต่างจากโฉมก่อนหน้านี้คือโฉมโฉมที่สองเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัว body รถนะครับผมเป็นตัวไฟเป็นตัวโฉม minor change เนี่ยก็คือจะแตกต่างกันออกไปนะครับนี่คือข้างหลังนะครับก็ค่อนข้างกว้างขวางพอๆกันนะครับรถคุณภาพนะครับลูกค้าดูน็อตไม่มีการขยับถูกเปลี่ยนใดทั้งสิ้นนะครับ นี่ดูสวยงามนะครับเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยคือเดิมจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าซีลทางมะพร้าวเหมือนกันไหม นี่เป็นไงครับนี่คือโฉมใหม่แล้วนะครับผมชุดยางอะไหล่แม่แรงมีมาครบให้ดูซีลทางมะพร้าว อย่างที่ผมบอกคือเปิดร้อยคันต้องเจอร้อยคันนะครับ สวยๆเลยนี่ซีลทางมะพร้าวเม็ดอาร์คเนี่ยคือเดิมโรงงานนะครับ รถสภาพสวยๆคุณภาพเกรด A นะครับต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับลูกค้ารถลูกค้าจะซื้อราคาถูกอ่ะซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถูกและดีต้องที่นี่เท่านั้นนะครับเอาละครับขยับนะครับจะเป็นโฉม minor change ครับสองรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็น รถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูโฉม minor change ปีสิบเจ็ดนะครับเริ่มต้นด้านหน้าเนี่ยคือกระจังหน้าจะแตกต่างกันแล้วนะครับอันนี้คือเป็นโครเมียมแบบสองชั้นแบบนี้พร้อมโลโก้ของโตโยต้าเห็นเด่นชัดเลยนะครับ โฉมแบบนั้นคือจะเป็นจะมีสามชั้นก็คือว่าโฉมเนี้ยจะให้แตกต่างเรื่องของการขับขี่โซเชียลเนี่ย จะทำให้ดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับคืออันนี้คือจะเป็นโฉม minor change แล้วให้ดูข้อแตกต่างกันนะครับส่วนตัวล้อนะครับตัวยางครับเนี้ยแม็กสองสีปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ยางปีใหม่เลยลูกค้า เป็นสีบรอนซ์เงินคือเป็นสีซึ่งเป็นสีที่ในตลาดเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะครับ กระจกเดิมนะครับ Toyota พร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm มีมาให้เรียบร้อยนะครับโฉม minor change เนี่ยตัวจับตรงนี้จะสามารถถ้าใช้กุญแจเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้ล็อก ใช่ไหมครับ อ่าพอกดตรงนี้ปุ๊บก็จะสามารถเปิดประตูได้เลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นโฉม minor change โฉมปีสิบเจ็ดแล้วก็จะสะดวกกว่าอ่าสองโฉมนั้นนะครับนี่คือข้อแตกต่างที่เพิ่มเข้ามานะครับส่วนภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะครับนี่เบาะให้ดูนะครับเบาะเราไม่ได้หุ้มใหม่นะลูกค้าอันนี้คือมาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับนี่สวยๆนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control ครับจอมีมาให้แล้วโฉม minor change นะครับแอร์เนี่ย ก็คือจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับกระจกพับไฟฟ้ามีมาให้ push start นะครับผมก็คือสวยๆเช้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านนี้นะครับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นกันนะครับดูดูแลดีมากนะครับข้อดีนะครับลูกค้าของรถ หน่วยงานปลดเอ้ปลดระวางเนี่ยคือเขาจะเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับนี่คือข้อดีเลยลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ดูนะครับช่วงสีเสือเดิมหมดนะครับ ตัวนี้ก็เดิมทุกอย่างเดิมหมดผมบอกเลยว่าคุณภาพเกรดเอจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเหมือนกันนะครับอันนี้คือเราสามารถกดผ่านกุญแจได้เลยนะลูกค้าดู นี่นะครับคือกดผ่านตัวกุญแจ Smart Keyless ได้เลยนะครับ Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะลูกค้าสวยๆนะป้ายทะเบียนคันนี้สวยด้วยนะครับแปดแปดเก้าสี่กรุงเทพมหานครนะครับ สะอาดทุกคันนะครับรถนะครับดูแลอย่างดีนะครับให้คุณภาพเกรด A อย่างที่ผมบอกผมแจ้งไปนะครับลูกค้าลูกค้าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูนะครับสวยๆนะครับช่วงรอยปุรอยอะไรไม่มีเดี๋ยวเปิดให้ดู เปิ๊บนี่เป็นไงครับชุดยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะครับซีลทางมะพร้าวนะครับเป็นอย่างที่ผมแจ้งไหมต้องมีทุกคันนะครับเม็ดอาร์คต้องมีทุกคันนะครับ ดูนะครับนี่ ซีลทางมะพร้าวคือเนี่ยเดิมโรงงานเลยนี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับหาที่ไหนไม่มีหาที่นี่มีแน่นอนครับสต็อกของผมเนี่ยมีให้ลูกค้าเลือก เยอะมากๆนะครับประมาณ ห้าสิบหกสิบ คันเลยนะครับเอาละครับเดินทางมาถึงโฉม minor change คือโฉมปัจจุบันกันแล้วนะครับรถปีสิบเก้านะลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับย้ำมาเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมใครมองหาโฉม all new โฉม minor change เนี่ยปีสิบเก้าเนี่ยไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับราคาคันนี้เสนอขายที่ปีสิบเจ็ดนะลูกค้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์ล่างได้เลยนะครับต่อมานะครับดูโฉม minor change คือโฉมปัจจุบันล่าสุดแล้วนะครับปีสิบเก้านะครับดูสิ่งที่แตกต่างนะครับ ด้านไฟเนี่ยคือเห็นแล้วรู้เลยเป็นโฉมปีสิบเก้า Daytime Running มีให้เรียบร้อยนะครับ แอล อี ดี มีให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆนะครับดูกระจังหน้าจากสองชั้นเปลี่ยนเป็นชั้นเดียวเรียบร้อยนะครับคือทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ดูสวยๆเลยคันนี้ปี สิบเก้า นะลูกค้า สีบรอนซ์เงินเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แม็กเดิมนะครับจากโรงงานนะครับแม็กเดิมจากโรงงานยางได้เป็นยางปีที่ปียี่สิบสามเลยขออภัยครับยางเป็นยางปีสองพันยี่สิบสามเลยคือเป็นยางปีใหม่เลยนะครับกระจกเดิมนะครับของ Toyota นะครับนี่กระจกเดิมของ Toyota พร้อมสัญญาณการขโมยของ Auto Alarm มีมาให้เรียบร้อยนะครับมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับก็เป็น smart keyless เหมือนกันนะลูกค้าสามารถกดแล้วก็ปลดได้เลยเหมือนกันนะครับดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังครับแต่จะตัดมาให้ทั้งหมด สองสีคือช่วงนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มอ่าสีน้ำตาลเข้มนะครับตัดมาลงข้างล่างจะเป็นสีเบจนะครับก็ออกแบบมาให้ตัดกับตัวรถนะครับอ่าส่วนด้านในเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าหรูมากผมจะเข้าไปนั่งให้ดูสักนิดนึงนะครับ ปึ๊บ นี่เป็นไงครับ อันนี้คือโฉมไม่ได้เช้งปีสิบเก้านะลูกค้ากว้างขวางมากนะครับคือผมเนี่ยนั่งสบายมากสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าที่มีอ่าสมรรถนะเท่าผมหรือว่าเล็กกับผมเนี่ยสบายมากเลยเลขไมล์คันนี้แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ แปดหมื่น โลเท่านั้นชุดจอเนี่ยมีมาให้เดิมโรงงานแบบนี้นะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมโรงงานแบบนี้มีมาให้เรียบร้อยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับสวยๆนะครับเบรกเบรกมือเป็นแบบ manual นะครับก็มีข้อดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับดูชุดคอนโซลนะลูกค้าไม่มีดำไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นไม่มีรถเพิ่งเข้านะครับเนี่ยคือจะบอกว่าสภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดูเอานะครับว่าเราขายรถเรียวแล้วก็สวยแค่ไหนนะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับพร้อมประหยัดน้ำมันอีกด้วยใครมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับต่อมานะครับจะดูในเรื่องของห้องผู้โดยสารก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ body เนี่ยจะต่างกันจะต่างกันไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู ปึ๊บนะครับเบาะ ที่ผมย้ำไปตอนแรกนะลูกค้าว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้สปาเบาะใดๆทั้งสิ้นนะครับเบาะเนี่ยเดี๋ยวเราสปาให้ใหม่นะครับ ก็รับไปเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ดูไฟท้ายนะครับมานี่มาด้านท้ายนะครับสวยเลยนะครับก็จะปรับขนาดเนี่ยให้มันดูโฉบโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับขออภัยในความพูดไม่ชัดด้วยนะครับก็คือจะสวยงามนะครับเป็น แอล อี ดี ให้เรียบร้อยสวยๆเลยคันนี้นะครับ ตัวหนังสือถูกย้ายตำแหน่งนะครับจากอยู่ตรงนี้เป็นโคราชติดย้ายไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับการจัดสรรปันส่วนเนี่ย จะดีขึ้นมากกว่าเดิมดูแบบสปอร์ตขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เอาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านท้ายนะครับ ปึ๊บนี่ ดูด้านท้ายกันนะครับคันนี้ โอ้โหใหม่กิ๊บๆเลยนะลูกค้ากลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะครับรถคันนี้นะครับดูนะครับช่วงท้ายนะครับดูค่อนข้างกว้างขวางกว่าเดิมอีกด้วย กระเป๋าเดินทางเนี่ยจากสามลูกคันนี้ถึงสี่ลูกเลยนะบอกเลยนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับนี่คือเดิมจากโรงงานนะครับสีเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าสังเกตรถที่ผมรีวิวมาทั้งหมดสี่คันเนี่ยคันนี้คันที่สี่เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราไม่สามารถถ้าสมมุติว่ารถชนท้ายมาหรือเปล่าตีเราไม่สามารถทำให้รถห้าสิบคันเหมือนกันเป๊ะเป็นไปไม่ได้ครับนอกจากโรงงานนะครับย้ำว่านอกจากโรงงานที่ทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยคือเป็นโฉมปี สิบเก้า โฉม minor change เนี่ยถูกจัดสรรปันส่วน อันนี้ก็ชุดยางอะไหล่ไม่แรงเอาไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับยางอะไหล่ก็มีตรงนี้ให้เรียบร้อยนี่ใช้งานได้จริงนะครับทุกอย่างมีให้ครบหมดตรงนี้ก็คือจะปิดเดิมจากโรงงานมานะครับ ปิดซีลทางมะพร้าวไว้แต่ถึงเชื่อว่าถ้าเปิดมาก็จะพบซีลทางมะพร้าวอีกเช่นเดิมนะครับ ทุกอย่างที่ผมรีวิวมานะครับ ก็เป็นทั้งหมด สี่ โฉมนะลูกค้าจากการคันไหนชอบโฉมไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาเสนอขายของโฉมปี สิบเก้า อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โฉม Gen สอง Gen สาม แล้วก็โฉม minor change ทั้งสองรุ่นนะครับเอาเป็นว่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจโฉมไหนนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวสต็อกที่เหลือนะครับ ว่ายังมีรถพร้อมปล่อยพร้อมขายให้ลูกค้าอีก ขออภัยครับ ยังมีรถพร้อมปล่อยพร้อมขายให้ลูกค้าอีกหลายคันนะครับ นี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูนะครับ คันนี้เนี่ยที่จอดเรียงกันอยู่เนี่ยคือเป็นรถพร้อมปล่อยเช่นเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้ขับไปตรงนั้นเพราะว่าพื้นที่มันวางไม่มันจัดเรียงไม่พอนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถโฉมปี สิบแปด คือเป็นโฉม minor change เหมือนกัน หนึ่งจุดหก จี นะลูกค้าทุกท่าน ราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจำป้ายทะเบียนให้ดีนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกใจท่านใดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นสีที่ขายดีอีกสีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสีหายากเนื่องจากว่าป้ายแดงเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลิตนะครับ ผมเลยทำให้มือสองเนี่ยมีขายน้อยนะครับ นั่นเป็นที่มาของว่าเข้ามากี่คันก็หมดนะครับโฉมนี้เป็นโฉมปี สิบแปด นะอ่ะปี สิบแปด เหมือนกันนะครับ ราคาเสนอขายน่าจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ สีไหนนะครับ สีพิเศษก็มีให้ สีตรงตลาดทั่วไปก็มีให้นะครับ เอาเป็นว่ามีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ชอบนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับ อันนี้คือเป็นโฉมปี สิบห้า จะโฉมเดียวกับปี สิบสี่ ที่ผมรีวิวไปสีน้ำตาลคันนั้นนะครับ คันนี้นะครับปี สิบห้า ราคาเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสีในตลาดที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ หนึ่งจุดหก จี นะลูกค้า เอาเป็นว่าหากถูกใจแล้วก็รีบจัดเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นโฉม หน้าแบนอีกโฉมหนึ่งนะครับ คันนี้ เดี๋ยวจะบอกว่ารถมีให้เลือกแค่คันเดียวหรือเปล่า ลูกค้าลองดูสต็อกนะ มีแน่นมากๆนะครับ คันนี้นะครับ รถปี สิบเอ็ด นะครับ จะโฉมเดียวกับปี สิบสอง นะลูกค้า ราคาเสนอขายที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ภายในกิฟเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันว่าคันนั้นเป็นสีขาว คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ก็คือว่าเป็นที่ต้องการในตลาดเช่นกันนะครับ ต่อมาครับยังมีแถวสองนะครับ ตรงนี้นะครับ แถวสองอีกด้วย คือมีให้ประมาณ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ คันนะครับในสต็อกนะครับ คันนี้เป็นโฉมปี สิบเก้า คือเป็นโฉมแต่ว่าสิ่งที่แตกต่าง กับคันปี สิบเก้า คันนั้นคือ อันนี้คือเป็นโฉมปี สิบเก้า โฉมสุดท้ายก่อนที่จะจะ minor change นะลูกค้า คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ Altis มีทั้งหมด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด มีให้สองมีให้เลือกสองตัวนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันที่รุ่นว่า จุดหก จี จุดแปด อี จุดแปด บี จุดแปด S Sport ก็จะต่างกันออกไปนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เป็นโฉมปี สิบเก้า โฉมสุดท้ายก่อน minor change ราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับต่อมานะครับสีพิเศษอีกแล้วเช่นเดิมนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้รอลูกค้ามารับแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าคันนี้ติดจองนะครับสีพิเศษนะครับบอกแล้วว่าสีพิเศษเข้ามากี่คันก็หมดนะลูกค้าไม่พอขายนะครับ เอาเป็นว่าจองล่วงหน้าได้นะครับผมบอกเลยนะครับ เดินทางมาถึงนะครับก็คันนี้นะครับติดจองเหมือนกันครับลูกค้าผมเองนะครับผมปีสิบสี่ลูกค้าราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นโฉมปีสิบสี่คือเป็นสีดำก็ค่อนข้างหายากนะเพราะว่าที่เข้ามาก็จะมีขาวมีบอลเงินเนี่ยอันนี้เข้ามาเยอะนะครับผมส่วนสีดำกับสีเทาดำเนี่ย หรือเทาเรนโบว์เนี่ยจะค่อนข้างหายากในตลาดนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาในวันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Corolla Altis นะครับส่วนคันนี้นะครับเป็นตัวสีน้ำตาลเหมือนกัน รู้สึกว่าจะเป็นโฉมปีสิบสี่นะครับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาเป็นว่านะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาในวันนี้ก็เป็นโฉมของ Toyota Altis ทั้งหมดมีให้ลูกค้าเลือกนะครับ ถูกใจคันไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยจำใต้ทะเบียนไว้แคปหน้าจอไว้นะครับวันนี้วันนี้นะครับก็รีวิวกันมาพอสมควรเดินทางถึงท้ายคลิปแล้วนะครับขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับหากคลิปนี้ตี๋พูดอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคนดูไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตี๋จะมารีวิวเป็นเก๋งคันไหนรอติดตามชมนะครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดการจะไม่พลาดการรีวิวคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Preview.